หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีระบุว่าไม่ต้องนำปตท.คืนมาเป็นของรัฐแต่ต้องบริหารโปร่งใสด้านนางสาวรสนาเสนอลดค่าน้ำมันและใช้ราคาหน้าโรงกลั่นเท่ากับประเทศสิงคโปร์ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดเสวนาปฏิรูปพลังงานโอกาสและความท้าทายหลังรัฐประหารครั้งที่ 1โดยนางสาวรสนาโตสิตกูลอดีตแกนนำกลุ่ม 40 สว ได้ไล่เลี่ยงการแปรรูปการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยหรือปตท.ตั้งแต่ปี 2544 ซึ่งศาลได้มีคำตัดสินให้แยกทรัพย์สินที่เป็นสาธารณสมบัติอาทิท่อส่งก๊าซและท่าเรือออกจากปตท.ซึ่งได้คืนท่อก๊าซให้รัฐเฉพาะบนบกแต่ไม่ส่งคืนท่อส่งก๊าซในทะเลทำให้ปตท.มีอภิสิทธิ์เหนือบริษัทเอกชนอื่นตลอดมา อดีตแกนนำกลุ่ม 40 สว ไม่เห็นด้วยกับการปล่อยราคาพลังงานให้เป็นไปตามกลไกตลาดตามที่สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI เสนอโดยเสนอให้ใช้ราคาหน้าโรงกลั่นคือใช้ราคาเดียวกันกับประเทศสิงคโปร์โดยไม่ต้องบวกรวมค่าใช้จ่ายที่ไม่เกิดขึ้นจริงอาทิค่าขนส่งและค่าปรับปรุงคุณภาพส่วนราคาน้ำมันที่แพงมากเป็นเพราะต้องหักเข้ากองทุนน้ำมันไปอุดหนุนพลังงานทดแทนซึ่งต้องทบทวนนางสาวรสนายังได้เสนอข้อมูลผลกำไรของปิโตรเคมีหรือบริษัท PTT Global Chemical ที่เพิ่งควบรวมกับปตท.เมื่อปี 2554 มีกำไรมหาศาลแต่ได้รับงดเว้นภาษีและมีอภิสิทธิ์หลายอย่างแต่ไม่เคยคืนสิ่งใดแก่สังคมไทยเลยส่วนรายได้รวม 5 บริษัทในเครือปตท.ประมาณ 1.1 ล้านล้านซึ่งจะยอมให้เครือข่ายทุนใหญ่ครอบครองรายได้ประชาชาติหรือ GDP กว่าครึ่งหนึ่งซึ่งมากกว่างบประมาณประจำปีของรัฐโดยไม่มีใครสามารถควบคุมได้ทำให้เศรษฐกิจไทยสุ่มเสี่ยงต่อความไม่มั่นคงจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ว่าจะใช้โอกาสที่ควบคุมอำนาจรัฐจะดำเนินการในเรื่องพลังงานอย่างไร
เรายอมให้เครือข่ายบริษัทใหญ่ขนาดนี้เนี่ยครอบครอง GDP ของประเทศ อาจจะ 50-60% มันมั่นคงไหมสำหรับ สถานะทางเศรษฐกิจของประเทศการ ผูกขาดเหล่านี้เนี่ยการผูกขาดเหล่านี้มันจะทำให้ทุกส่วนมันไม่ทำงานนะคะถามหน่อยว่า องค์กรที่มีรายได้ มากกว่างบประมาณแผ่นดินใครจะควบคุมเขาได้คะกระทรวงพลังงานเหรือคะ กระทรวงการคลังเหรือคะหรือแม้แต่รัฐบาลนี่คิดว่านี่คือรัฐบาลที่แท้จริง เป็นรัฐบาลที่แท้จริง มันเลยเป็นเรื่องที่ดิฉันคิดว่า มันก็เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายนะ
สอดคล้องกับหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีราชนิกุลและอดีตวิศวกรวางท่อน้ำมันที่ไม่เห็นด้วยกับการปล่อยราคาน้ำมันให้ลอยตัวเพราะปัจจุบันไม่มีกลไกตลาดเสรีที่แท้จริงแต่ภาครัฐต้องบริหารและควบคุมให้ราคาพลังงานเหมาะสมพร้อมเปรียบเทียบราคาน้ำมันเบนซินของไทยกับกลุ่มประเทศอาเซียนที่ขุดเจาะน้ำมันได้คือมาเลเซีย อินโดนีเซีย และพม่าซึ่งไทยขายในราคาที่แพงกว่าทุกประเทศเกือบเท่าตัวที่สำคัญบริษัทเปโตรนัสซึ่งเป็นของรัฐบาลมาเลเซียมีเงินปันผลให้ประชาชนทุกคนที่เติมน้ำมันทุกลิตรทั้งที่ขายในราคาที่ถูกมากรวมถึงราคาก๊าซด้วยเพราะรัฐบาลมาเลเซียออกนโยบายให้ขายในราคาที่ถูกที่สุดแต่ไม่ให้ขาดทุนและเปโตรนัสได้กำไรกว่า 9 แสนล้านบาทต่อปี หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ไม่เห็นด้วยกับการส่งออกน้ำมันทุกประเภทแต่ประเทศไทยใช้ระบบสัมปทานซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ผู้ได้รับสัมปทานที่จะขุดน้ำมันเพื่อส่งออกด้วยพร้อมกันนี้ยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องยึดคืนปตท.ให้กลับมาเป็นของรัฐเพราะกระทรวงการคลังถือหุ้นเกินครึ่งอยู่แล้วเพียงแต่ต้องมีความโปร่งใสในการบริหารจัดการ
คือรัฐบาลแบ่งเงินกำไรที่เปโตรนัสให้มา 10-20 กว่าเปอร์เซ็นต์เอามาจ่ายหน้าปั๊มถามว่าทำไปทำไม สิ่งที่เขาทำมาเลเซียทำคือเขาต้องการให้เห็นว่าการขุดก๊าซขุดน้ำมันในประเทศ ประชาชนทุกคนได้ประโยชน์ทำยังไงประชาชนถึงจะมองเห็นได้ เขาก็บอกงั้นก็เอาเงินเปโตรนัสส่วนหนึ่งที่จ่ายให้รัฐบาล10-20 กว่าเปอร์เซ็นต์มาจ่ายหน้าปั๊มสิ ประชาชนก็จะรู้สึกได้ว่าที่ขุดกันทุกวันเนี่ยฉันได้อะไรนะ สรุปได้ว่า คนจนของมาเลเซียได้ปันผลจากเปโตรนัสทุกคนโดยไม่ต้องถือหุ้นเลย ดีไหมครับ ไม่ต้องแปรรูปด้วย ไม่ต้องแปรรูปเปโตรนัสด้วยนะครับแต่ว่าประชาชนทุกคนไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนนะคุณก็ต้องใช้พลังงานเติมน้ำมัน1ลิตรเปโตรนัสปันผลให้ ทุกลิตรที่คุณเติมน้ำมัน
อดีตวิศวกรวางท่อน้ำมันย้ำว่าหลักคิดด้านพลังงานนั้นต้องมองว่าประชาชนเป็นเจ้าของทรัพยากรทุกอย่างที่ขุดขึ้นมาไม่ใช่ผู้ได้รับสัมปทานดังนั้นราคาขายต้องเป็นธรรมและหากขายพลังงานราคาแพงต้องนำกำไรมาตอบแทนประชาชนอาทิสร้างโรงเรียนหรือโรงพยาบาลโดยต้องหาแนวทางที่ได้ประโยชน์แก่ทุกฝ่ายระหว่างประเทศชาติประชาชนและธุรกิจน้ำมัน